งานสงกรานต์ festival งานสงกรานต์ festival เมื่อวานนี้น้องยูริก็มา เซอร์ไพรส์รถ ข่อยบอกแล้วว่าข่อยเบิ่งคนบ่ผิดพี่น้อง ก็บอกได้เมื่อแล้วว่าบักอันนี้มันจะดังเด้อ พอบุคลิกมันชัดเจนนะแต่ผมทรงเก่ามันน่ะยูริอ่ะ แต่ยูรินี่ก็ น้องเบนก็เป็นคนนำเสนอน้องยูริอยู่นะช่วงนี้นะ น้องยูริต้องมา สมสมมาอยู่นะสมมาให้เบนอยู่นะ
โอ้ยตัวเสียห้ามเสีย
ไป
บอด
แต่ว่าอันนี้ใครโทรใครเป็นคนโทรเรียกมันมาเบนไม่ใช่หรอ
ผมผมส่งไอ้บอดแต่มันบ้านเนี่ยมีคน
น้องยูริน่ะไปไหว้คนนั้นคนนี้น่ะอย่าลืมมาขอบคุณพี่เบนด้วยนะน้องยูริน่ะ พี่เบนก็ นำเสนอมาให้บอสเห็นนะนี่บอสถึงได้เรียกมา เพราะฉะนั้นแล้ว ฝากถึง เอฟ ซี ยูริด้วย <laughs> อย่ามองข้ามพี่เบนนะเพราะว่าพี่เบนเป็นคนเอามานำเสนอแต่ว่าไม่ไม่ต้องการอะไรหรอกพูดหยอกเฉยไม่ต้องการมากขนาดนี้ดอกแค่เป็นคนดีมีแฟนคลับก็ดียินดีน้ำดารา
เข้าหมดละ
ไอ้กันยินดีน้ำดาราแต่ว่า ถึงข่าวถ้าข่าวท่วมหมดอำเภอเมืองก็ท่วม ถ้าบ้านข่อยถ้าบางบ้านข่อยท่วมเนี่ยอำเภอเมืองขอนแก่นท่วมเบิดบ้านข่อยเฮ็ดสูงแห้ง บ้านผมสูงแห้ง
เรื่องของบ้านกินมันก็เลยกินน้ำ
คนละแคมป์หรือเปล่าบอสต้องถามคุณหมอก่อนนะคะไม่ใช่เอาแคมป์
ก็ได้ดีก็บอกครับ
อะไรอิ่มแล้วแต่ไปกินเดี๋ยวกินตำมะกอกไม่ได้ ตำมะกอก น้องยูรินี่ก็ story ของน้องยูรินี่คือ ก็อยู่ในคลิปนั่นแหละ กว่าน้องจะไปเจอสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีหลายหลายท่านหรือจะไปเจอลูกค้าจะไปเจอ ผู้ที่เป็นแบบว่า เมตตาน้องยูริตอนวันนี้พอ น้องมีความสามารถมากขึ้นก็มี คนนั้นคนนี้เข้ามา เมตตาน้องอยู่ตลอดเวลา แต่ พี่เบนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ส่วนอยู่เด้มีแต่มีแต่พี่เบนเด้ส่วนมากไหมอ่ะนะมีแต่เบนเด้อส่วนสายกีตาร์แล่นไปซื้อกีตาร์อะไรนี่ เออวัสัน ต้อง ต้องสมมาอยู่นะแบรนด์สักขวดก็ได้เป๊ปซี่สักขวดก็ดี รถคันหนึ่งนะ บอกฟังระบาบาทายเอฟซีน้อง ยูรีได้ยินบาทาได้กินน้ำเป๊ปซี่น้ำขวดหนึ่ง พี่เบนซ์คือพี่ชายที่แสนดีสันปาด ถามเลยค่ะซื้อบัตร ไปลาวเนี่ย รวมสี่สิบห้าใช่ไหมคะใช่ครับ ซื้อบัตรไปลาวรวมสี่สิบห้าเลย อี พี สี่สิบห้านี่ ดูทั้งไปสปป.ลาว ทั้งลงละคร เมารวบ คุ้มมาก อี พี นี้คุ้มมาก ซ้ำเบนซ้ำนึกว่าท่านเลือกไข่กับท่านเบนเอ้ยขอโทษว่าท่านคืออะไรอ่ะ เออถนนโล่งเลยนะตีถนนโล่งเลยนะ
ตกอย่างเดียวเลย
มืออื่นมั้งเขากลับบ้านมืออื่นมือเขาการกลับเมื่อไหร่บ้าง
ที่ร้านไหน
เขาเริ่มจากมือนี่ล่ะเขาเลย
เขาไปที่ร้านนั้นบอก
เออที่ไปผ่าน
ให้แดง
ไปกินไก่
เขาหลอดรอบผัก
แต่อ้อมมีแหม่มึงไปยังไงกัน
อ๋อนึกว่ามันจะไปที่ร้าน
มันก็เลี้ยวขวาเลยไป ลงสะพานกูเนาะ
คุณเหนือสนามบิน
น้องเบนน่ารักค่ะ น้องเบนนี่แหละมานำเสนอบอสกว่าจะเป็นยูริโตเกียวมิวสิกแล้วก็มาเสนอบอสนี่แหละน้องเบนก็เป็นคนโทรหาแม่หรือโทรหาใครวะ
แม่แม่
โทรหาแม่น้อง ว่ามาได้ไหมมานั่นมานี่ได้ไหม เออก็แบบว่า เอามาเสนอบอสบอสก็เลยเอามา เอามากว่ามันจะมี เอฟ ซี เยอะขนาดนี้สมัยก่อนมันก็ไม่มี เอฟ ซี เยอะเนาะ พี่เบนก็ไว้ถึงถึงคราวันขึ้นคอนเสิร์ตวันแรกไม่มีเสื้อใส่ก็ใส่เสื้อพี่เบนได้ล่ะ วันที่ว่าอยู่อะไรวะ
ที่เกีย
ศรีสะเกษ เออศรีสะเกษนี่แหละยูริมาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกออกงานแรก แบบทดลองขึ้นนะมองรีสอร์ทพี่หลอกหลด
มันบอก
นั่นนั่น
เออแม่แม่
แมน
บอกว่า
มองเฮี้ยงหลายๆน่ะยังมาขึ้นน่ะเอาอย่างนั้นนะที่ตามกันดิตื้อเบิด
เดี๋ยว บอกว่าเรา
ไม่ละ
ว่าอยู่หัวก็สุดอย่างนั้น
เราสิลากรถ
มิตรดา วันนี้ผมมีงานนะครับไม่ได้ไปเยี่ยมลูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกตื่นเย็นผมโทรหาลูกตอนนี้ไม่ได้โทรหาเพราะว่าน้องยังนอนกลางวันอยู่
ไม่บ้านหลายไม่คนแก่น
โครงการขายบ้านหลายหลาย
หลาย
จะไปซื้อแข่งกันอยู่นี่คนละเมืองนั่นนี่หรอ
คนรวยของแก่นหลายอยู่
ขอนแก่นคนรวยเยอะ
ไม่อยู่ตัวเกียวมีทีมแล้ว
กรุง กรุงเทพน้อยนะอยู่นี่ อี พี สี่สิบห้าเปิดขายแล้วใช่ไหมเปิดขายแล้วครับ อี พี สี่สิบห้าสามารถโอนเงินได้เลยนะครับใครจะซื้อบัตร อี พี สี่สิบห้าสามารถโอนเงินได้เลยแล้วก็ แล้วก็ดูได้ทั้งทริปสปลาวแล้วก็ดูได้สามวันนะเออคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ เบนซ์คอยกระตุ้นให้น้องกล้าใส่เอาบ่อยๆวันวันที่ว่าวันที่ว่าอันนั้นมาใส่เกงเบนซ์เหรอมาใส่เกงมึงเหรอเลือกเสื้อ
แม่นแม่น
ทั้งเสื้อทั้งส่งยูริว่าไม่มีเสื้อผ้า สมัยก่อนยูริไม่มีเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าพี่เบนซ์
ลืม
เพราะฉะนั้นแล้วน้องยูริอย่าเรียนพี่เบนซ์นะลูก อันนี้บอกไว้ก่อน อะไรมันดีก็จะบอก เล็กๆน้อยๆนี่คนเรามันก็จดจำอยู่นะ โอ้ พ่อเนี่ยเลย
หอประชุมไทย
ไทยหรือใคร
เพื่อน
ไทย
เพื่อนก็มาจันจริง
แม่มีมีมีกับลูก ไทย ไทย
ไปเล่นมาน้ำ
ขาย
เหี้ย
เล่น
น้ำแล้ว
จ้า
เล่นระบอก
เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่เป็นเปียก
เล่นเลี้ยวไฮ
แล้วน้อง
มัน
ปาร์ตเพิ่งรู้ว่าน้องเบนคือคนเสนอน้องยูริให้บอสได้รู้จักใช่น้องเบนนี่แหละ ไม่ใช่ไม่มีใครไม่มีใครเสนอนะ ถ้าเบนไม่เสนอเบนเบนเอ้ยเบนไม่เสนอยูริอาจจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตอนนี้ไม่รู้อาจจะไม่ได้เป็นนักร้องอาจจะเป็น งาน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 ก็ได้ อาจจะฮี่กับกอบฮี่กับกอบ อาจจะฮี่กับกอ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 บอยู่ น้ำบ้าน อำเภอโพนทองบอก
คนว่า
โพนทอง ใช่
ไปเด็ก
น้องเบนเสนอน้องยูริมา บอสก็รับมาดูแต่ว่าบอสก็ไม่ได้สนใจมากมายหรอกสมัยก่อนนะ เพราะสมัยก่อนเราก็ฮอตเนาะเราก็ไม่ได้มีต้องการใครมาเพิ่มบอกตรงว่าไม่ต้องการใครมาเพิ่มแต่ว่า พอเห็นเสียงมันแล้วก็เลย ฉันได้ดูดคลิปมาลงในเพจใช่ไหมบอ
เปียก
เออแล้วคนก็เลยแช่น้ำหาว่าเสียงดีแท้เสียงดีแท้เสียงดีแท้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยมาว่าฉันจะมาปั่นน่ะล่ะ มาสิมาปั่นล่ะพี่น้องเพราะเพราะแม่นฮอตละมาตีเนี่ย
หลายแยกให้
อ๋อรถไหมตั้งใจไหม
เขาจะเขาเขาจะขอต้นตาล
ไป โอ้
ยาก
ไม่ปล่อยมา
หมายว่าขั้นตอนมันจะมีอย่างนี้แหละกว่าจะมาถึงมือบอสได้แล้วก็มันก็จะมันต้องมันก็ต้องมีใครคนหนึ่งอยู่ทุกความสำเร็จจะมีขั้นบันได ทุกความสำเร็จจะมีเส้นทางที่เราเดินมา ทุกความสำเร็จเราจะมี รอยที่เราเคยเดินมานะครับนั่นแปลว่าสิ่งนี้เราถ้าเราจำรอยที่เราเดินมาได้มันจะดีมากๆ ยี่กอบกอบยี่กอบกอบยี่กอบกอบ ใช่ถ้าพี่เลี้ยงไม่เสนอ เอฟ ซี คือหัว เอฟ ซี หัวยี่กอบกอบนะเจ้าคงอยู่บอกกันมาเพราะมันยังไง
ที่ตำมวนเลยของห้องเพียงที่ว่า
ใส่
หนาพี่ขาบุ
หัวไอ้คักวันนี้ แต่จะเป็นคนผ่านบ่อีกเรื่อง
ร้านขาย ลำโพง
ไกลไกล
จอยตลาดเลยวะ ตลาดเลย
กินหรือยัง
ปิดจ้า โอ้เนาะ ปิดเนาะ
โอ้ my god
ไปกินตามแม่ก็ไปโรไบเซอร์ไปไปหากินตามแม่ก็ไปไม่ได้มากแล้ว
เดี๋ยวนะ ต้องเบิ่งหาพาเราเวทมันกูพากันนั่งอยู่
โอ้ เบนจะเป็นคนที่คอยเอาคนที่เสียงดีมีแววในนะในตอนต่อมาให้นำเสนอบอสพนันนะ นั่นเทียบกับนำเสนอปงบงกับมีดอกพี่น้องบริเสือทุกคนดอก บังเอิญมาถึงพอดีก็เลยปังก็เลยมีรถบานมีรถ เอาอีดีพี่ก็ไม่รู้นะพี่เพิ่งรู้วันนี้สัน ยูริ ลืมพี่เบนในรูปมาใหม่ๆยืมเสื้อผ้าพี่เบนใส่อยู่เลยสันน้องไม่ลืมหรอกแต่ว่าน้องอาจจะเดี๋ยวไม่ถึงเวลา เราเปย์แค่บอสบิ๊กเดี๋ยวเราเปย์น้องเบนบ้างนะเปย์หน่อยช่วงนี้น้องก็หิวข้าวอยู่ น้องก็ลำบากช่วงนี้น้องงวดรถน้องก็ น้องออกรถสี่ล้อไง ขับไปสองแต่ว่าล้อสำรองอีกสอง อาจจะขี่ม้าตามบ้านเฮี้ยกรอบๆมาสั่นใช่เฮี้ยกรอบๆ น้องอาจจะเฮี้ยกรอบๆแถวบ้าน จริงบอกเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้สภาพแวดล้อมเนาะ มีอยู่ท่านหนึ่งแต่งเพลงให้ร้องไม่ทราบว่าได้เห็นเขาไหมครับเพลงที่เขาแต่งให้ เพราะอยู่นะ อ๋ออันนั้นเหรอที่ว่าพ่อลูกกันเหรอ เราก็เห็นอยู่ครับแต่ว่า <coughs> เราก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเขาก็ถ้า มีโอกาสก็คงได้พูดคุยกันนะครับ ยูริอาจจะไม่รู้ว่าเบนซ์เป็นคนเสนอบอส รู้ไหมวะ
รู้รู้
ก็รู้นี่ เบนซ์มันยิ่งบอก ป้าไปติดบอสไปติดตามสาวที่เพจอีกแล้วข่าวสั่นบอกเบนไปเบิ่งดู
ติดตามนี่ยังอีก
เพจด่วน
ให้เขาไปไหนอยู่
เพจด่วนอีกแล้ว
พี่หนุ่มหรือเปล่าวะ
เพราะผมมีไปติดตามอย่างพูดอัน
มีบอ
โอ้ยผมว่าติดตามดอกยังพี่
ใช่เบิ่งให้เขาขอเบิ่งดู
เรื่องกับเป็นผม ไม่ไรนั่นนี่
พี่หนุ่มบอวะจากบูสาวนี่พี่หนุ่มธรรมดาเด้อ เอาดิเบนเอา นี่ที่ผู้สาว ใช่โอ้ใช่เนี่ยเขามีอย่างกินบ้าล่ะ
นี่เด้ เจโน
ใช่นกเหรอ
เออ
มีอยู่เหรอ
ที่ว่าอ่านส้มตำไก่สามมาขึ้นเจโนกันเลยมาทางนี้ เราจะบ่ติด ใช่ปะ เรียกว่าติดแล้วตัวนี้
แต่การให้ตัวต่างกันร้านอาหารอะไรนี่ต่างจริง
เขาเพราะอะไรเนี่ย
มันเลยมาแล้วดิ
เอามันเขาชอบอย่างไรเด้ใส่มือนี่ลืมบ่ล่ะ สูลืมบ่นี่
ลืมแล้ว
อันนั้นอันนี้มาภาคไหม
แม่น
ใช่มันทะลุต้นตาลได้ เดี๋ยวไม่รู้
ไป ไปไป
เรื่องไหนวะ
นี่มันจะมีซอยเล็กๆเข้าไปมันถึงมันจะถึงอันนั้นเลยมันจะถึงวงเวียนต้นตาลข้างหลังเลยที่เป็นร้านนวดอยู่
ถ้าว่ารถเขาก็สิออกมาหลายได้บัดรถกันรถเขาไงเขา
นี่ซอยเนี่ยกับแม่นี่ซ้ายมือเห็นมันต้นตาลอยู่เสาไฟเนี่ยเขียวนี่ เลี้ยวซ้ายนี่ ตีไปเลยแบบ
ขี่โค้งอยู่ มันยาว
อ่า
วันนี้วันพระ
เหมือนน้อยจริง
อย่าลืมโปรเจกต์น้องสแตมนะคะบอส ไม่ลืมจ้า แต่ทุกอย่างไปตามขั้นตามตามขั้นตามตอนสแตมก็เคยมีซิงเกิลละ ก็ต้องให้คนที่เขาไม่เคยมีออกก่อนเนาะ เพราะสแตมก็ออกก่อนเพื่อน ออกก่อนมู แต่จากแสนวิวสองแสนตี ลงทุนไปสองแสนในสองแสนวิว
ไอ้หมูมวนหนึ่งเด้ เอามาเล่นสดของมึง
อภินิหารอภินิหารคนบ่เนี่ยอยู่เนี่ย
ของกินหลายอยู่แต่ว่าคนหลายห่วง
แตกต่างกันปะ
อะไรมันเป็นทางเลี้ยวทางอย่างคนอุ้ยจอด
เกี่ยวกับที่หลังเป็นยังไงนะดีถ้าว่ากี่ดีแมนยิบอันเกาหลีแมนเป็นมอมอเลื่อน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 
อ๋อ
อย่าง
อัน
อ๋อมันตีสนิม
อุ้ย เขาเฮ็ดตีสติกเกอร์เหรอ
ว่าเสียใจเอง
เอาขั้นนี้ไปเฮ็ดตี
บอกงั้น
คือจากเทิง เขาว่าเขาจะสองพันคันผมเอง
ครับผม
นี่จะ จินดาเนี่ยเขาจะจินดา เก๋ปะล่ะ
เกอยู่
เรือต้นหง ไม่มีอยู่แต่หงเท่านี้
ข้างใน
โอ้ทีนี้กับสอนหากันหมด
แต่ถ้ากินมันหลายอยู่ดิ
หลาย
หลายคนหลาย
คนกับหลายแข่งกันแล้วกี่เนี่ยหรอ
คนหาที่ลงเต็ม ห้องหา
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
จอดได้ปะครับผม
วางสายแล้วถูกกันนะครับ บ๊ายบาย
จอดได้